โหวันนี้เอวาตื่นมาทำ hot chocolate เองแต่เช้าเลยค่ะ hot chocolate เป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ โอเคค่ะ เอวาไปซื้อหนังสือนี้มาจากห้องสมุดนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะทำ
แม่
เอวาอันไหนนะ มันคล้ายๆอันไหนเราจะได้ทำถูกอ่ะ
อัน นี้
อ๋อคล้ายๆอันนี้
ตรงนี้เป็นสีเหลืองแล้วตรงนี้อ่ะกับตรงนี้กับตรงนี้กับตรงนี้เป็นสีเดิม
โอเค ได้ค่ะ
แค่มันเปลี่ยน
ตอนนี้เรามี ingredient อะไรบ้าง เราม
ไข่
ี
ข้าว
แล้วก็
ทีวี
seaweed ค่ะ seaweed แล้วก็ hot chocolate วันนี้จะทำทั้งกลางวันแล้วก็เช้าเลยนะ
ทีวี
โอเค seaweed ค่ะ
คิดว่า
ใช่ถูก seaweed เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าวันนี้เราไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ แต่ว่าเราไปที่ Seneca Village Community Center ค่ะ และนี่ก็คือตารางนะคะ ที่เอวาจะเรียนวันนี้วันพฤหัสแล้วนะคะ Baking Cookies ค่ะ ตอนที่
ทำคุกกี้
ทำคุกกี้เหรอ Baking Cookie ก็คือทำคุกกี้ใช่ไหม
อืม
ตอนที่ทำพิซซ่าอร่อยไหม
อืม
อร่อยเลยเหรอ เอวากินปะ เขาทำพิซซ่าหน้าอะไรกันอะ
ชีสแล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะลืมว่ามันเรียกว่าอะไร
แฮม
ไม่
เบคอน
ไม่
sausage
ไม่
จบ ไม่รู้แล้วจ้า ปะสูตรนี้โอเคปะ สูตรนี้คือเป็นสูตรที่ใส่เกลือ แล้วก็ใส่ครีม ครีมที่ทำไอติมอะ
หืม
โอเค โอเคเขียงมาแล้วนะคะ อึบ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 แล้วว่าจะเข้าไปใส่ยังไง แค่เนี้ย แค่เนี้ย โอเค
ร้อยจีบมันไม่มีหมุนแบบนี้
นี่ค่ะ โอเค ถ่ายรูปนะคะ 1 2 3 โอเค ว่าจะโรยหน้าด้วยนี้ใช่ไหมคะ แนะนำทุกคนก่อนว่าอันเนี้ย Sun Chips อร่อยมาก เพื่อนซื้อมาฝากนะคะ บอกว่าอร่อย ให้ลองไปกินดู เดบบี้ใช่ปะ แล้วมันเป็นยังไงคะ เยี่ยมค่ะ ผัดนะคะ ก็จะเอาข้าวที่เหลือของเอวานะ มาทำซูชิ โอเค เดี๋ยวเราห่อกันดีกว่า อันนี้นะคะ ใครจะเอาไปทำตามนะคะ ใส่ซอสลงไปนิดนึงค่ะ เคชชับนะคะ แล้วก็ มายองเนสนะ มันจะอร่อยมากเลย แล้วก็เติม ไข่ให้มันเยอะๆกว่านี้นะ นี้เอวามีข้าวกลางวันเป็น อันนี้นะคะ ไข่ แล้วก็ขนมปังนะคะ แล้วก็ข้าวนิดหนึ่ง เพราะเอวาไม่ค่อยชอบกินข้าวนะคะ ในนี้มีอะไรคะ
ขนมที่มันเพิ่งโชว์
โอเค แล้วก็ อันที่สองแอปเปิลค่ะ
แอปเปิ้ล ยำยำ
โอเค เดี๋ยวเราจะมามัดผมให้เอวากันค่ะ คือเป็นผมแม่ผมที่แม่ขวัญทำให้นะคะ สวยไหมคะ ชอบไหมคะ ชอบ โอเคค่ะ ไปโรงเรียนกันดีกว่า
ไม่เอา
แต่งตัวแล้วนะ
ไม่เอา
คราฟที่เอวาได้มาจากโรงเรียนนะคะ มาเปิดกระเป๋ากันดีกว่าว่ามีอะไร อันนี้เป็น indoor shoe ของเอวานะคะ ก็ อันนี้มี mitten วันนี้อาจจะไม่ต้องใช้เพราะมันไม่หนาวอ่ะ แล้วก็เสื้อผ้าสำรอง เดี๋ยวเราจะ อันนี้คืออาหารกลางวันพร้อมกับ snack แล้วก็น้ำ อันนี้ใส่เสื้อ2ชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยใส่แจ็คเก็ต กางเกงก็2ชั้นค่ะ ไปกันดีกว่า โอเค ที่นี่คือ ถ้ามีกุญแจอยู่ ก็ไม่ต้อง โอเค bye bye ใคร bye bye เจ้าแมว bye bye
Bye.
เข้าไปได้แล้ว ปิดประตูเองนะ
Bye. เมียว เมียว เมียว
โอเค พร้อมหรือยังคะ ค่ะ ถึงแล้วค่ะ นี่คือ Seneca Community Center อันนี้คือ อ๋อเหรอคนนี้เหรอ ชื่ออะไรอ่ะ โอเคค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะก็เป็นทางเข้า ข้างหน้าก็จะดูมีเขามีแบบขีดเขียนเล่นกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสนามที่เอวามา community นี้อาจจะแบบไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็เพียงพอแล้วแหละ เราก็จะมองจากรั้วออกไปก็เห็นเซเนกาได้เลยนะคะ นั่นก็คือเซเนกา นี่อันนี้ให้เห็นเต็มๆเลยนะคะ ตึก A ของเซเนกาค่ะ นี่คือตึก A ใช่ปะ อันนี้คือจอดรถใช่ปะ และนี่ก็คือ โรงเรียน เขาเรียกว่า Community Center ที่เอวามานะคะ ชื่อ Seneca Community Center ค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไป 6 นาทีค่ะ เราเริ่มไปทำงานกันดีกว่าค่ะ มีการบ้าน 2 อย่างนะคะ แล้วเราจะตัดคลิปค่ะ ให้กับเซเนกาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องมาเช็คก่อนว่า เอ๊ะ มีโซเชียลมีเดียเป็นยังไงนะคะ นี่เราต้องทำ essay นะคะ ก็ capitalism is the best economic system นะคะ ก็อันนี้คือไปเรียน Canadian Politics มานะคะ แล้วก็จะต้องทำตามที่ professor บอกนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของอาจารย์นะคะ เดี๋ยวเราจะต้อง มาทำแบบนี้กัน โอเค ทำตั้งแต่9โมงนิดๆนะคะ จนตอนนี้เอเซเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่า นี้เป็นไก่ทอดทงคัตสึแล้วกันนะคะ คืออันเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเบอร์เกอร์อะแล้วมันแช่ไว้ข้างบนแล้วหันก็ไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะทอดกันก่อนนะคะ แล้วก็ingredient ก็จะมีประมาณนี้ ลงไปแล้วนะคะแต่ว่าบางวันอ่ะ คือแม่หันก็จะใส่อันเนี้ยเอาไว้ข้างบน freeze นะคะ มันก็ไม่ต้องมาหั่นอีก หุงไป 60 นาทีนะคะ โอ้ว้าว ร้อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดกันดีกว่า โอเค หลังจากที่เราใส่ไข่ลงไปแล้วก็ปิดฝานิดนึงนะคะ ใส่หอมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชอบแบบนี้หรือว่าชอบแบบนี้ โอเค มาลองกันค่ะ นี่คือแบบเมนูกันตายเลยอะคือแบบว่าคิดอะไรไม่ออกมันเร็วมากค่ะ เรามาล้างจานดีกว่านะคะ ป๊าป๊าบอกว่ามันไม่ควรจะมีอะไร cover กันนะคะ เราก็จะต้องจัดให้มันดีๆ โอเคค่ะ พร้อมเลยนะคะ เปิดน้ำด้วยนะคะ เอาเลย2 ชั่วโมง 35 นาทีค่ะ ก็ตัดคลิปอยู่ เดี๋ยวไปรับเอวาแล้วค่ะ หมดเวลา มาถึงแล้วนะคะทุกคน เอวากำลังเล่น tag กับเพื่อนๆอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ไปรับ
แล้วมันร้อนมากมันตอนนี้มันกี่องศา
ตอนนี้เหรอ
ฮะ
น่าจะ5 องศานะ
มันดูได้เปล่าว่ามันกี่องศา
ฝนไม่ตก It's not raining today. Forecasting that it's rain, but it's not. ถึงบ้านแล้วค่ะ สนุกไหมคะวันนี้วะ สนุกปะแล้วขวัญเห็นเอวาวิ่งเล่นกับเพื่อนใหญ่เลย ดีนะฝนไม่ตก นี่ตอนนี้ตกแล้วค่ะ ต้อง hoodie up แล้วค่ะ พร้อมเข้าไปในบ้านยังคะ กินข้าวกับอะไรดีคะอาหารทำกุ้งเทมปุระให้กินนะคะวันนี้ โอเค มีให้เลือกระหว่างกุ้งเทมปุระกับไก่ทอด เอาอะไรดีคะ No reply ทำสองอย่างค่ะ
ไม่
ไป
เอา ชู
กลับมาจากโรงเรียนนะคะ เอวาก็จะต้องมาทำการบ้านก่อน แล้วถึงจะได้เล่นเกมนะคะ
แล้ว
เย้ มื้อเย็นนะคะ ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าให้ป๊าป๊านะคะ และเทมปุระให้เอวาค่ะ ทีก็ใจร้อนไปนะคะ มันก็เลยออกมาดำๆนิดหน่อย แต่ว่ากุ้ง perfect ทุกคนแม่ขวัญทำซูชิไม่ใส่สาหร่ายค่ะ นี่ตอนนี้เรามา Decathlon ใช่ไหมคะ ที่ Markville ค่ะ เพราะว่าแม่ขวัญจะมาซื้อไอซ์สเกตนะคะ แล้วก็นี่เอวาลองอยู่
อันนี้ 7ถึง 8โอ้
ให้ถ่ายให้ หรอ
6 ขวบซึ่งเราเกือบ7 ขวบแล้ว
เออ เราก็เลยซื้อ7 ถึง 8ใช่ไหม ลองทาบดูเลย ชอบไหมนะ นี่35เหรียญนะคะ ฟึบ วันนี้เรามี tips นะคะสำหรับเลือกรองเท้าเทนนิสนะคะ กับรองเท้าแบด มันจะต้องเป็น non marking เหรอป๊าป๊า ป๊าบอกว่าต้องเป็น ถ้าไปใช้ indoor ต้องเขียนคำว่า non marking แบบนี้นะคะ
อันนี้มันอ่านนอนมากินก่อน
เพราะบาง ใช่ เพราะว่ามันเหมือนกันเนี่ย เอวะ เหมือนกันเปล่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปใช้ indoor ต้องเป็น non marking เท่านั้นของสนามแบดใช่ปะ อย่างนี้นี่เอง เมื่อกี้เราไป Decathlon มาแล้วนะคะ แล้วฝนตกอยู่ใช่ไหมคะ เอวาได้ tennis shoes ใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
มาแล้วอ่ะต่อ
นั่นป้ายนะคะ ที่เขียนว่า Markville ค่ะ CF Markville นะคะ แล้วก็มี Decathlon Hudson Bay Walmart Winner มี Muji ด้วยนะคะ แล้วก็มี Uniqlo ด้วย ตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ
บายบายฝากกดไลค์ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย